เออหนูมอไซค์ไหมลูก
โห สภาพไม่ไปอะค่ะลุง
ใช่ ไม่ไปหรอกค่ะ รถนี่ลามั่งไหมเนี่ย คนขับก็แก่แก่ เชิญลุงอะรอลูกค้าคนอื่นไปเถอะค่ะไปเถอะ
โอ้โห พี่ป๋อ คุยกับแฟนทั้งวันเลยนะเนี่ยอิจฉา
เรื่องของฉันอยาก ก็ยังดีกว่าคนโสดที่ไม่มีความรักแบบเธออ่ะ คงจะเหงาแย่เลยสินะ
แรง พี่โป๋นี่แรงนะเนี่ยพูดก็พูดเถอะฉันน่ะอิจฉาพี่จริงๆเลยนะมีแฟนทั้งหล่อทั้งใจดีแล้วก็เชื่อฟังทุกอย่างเลยอะดูสิเนี่ย หนูก็สวยก็เผ็ด แต่ไม่มีคนจีบเลยสักคนนึงอะ
อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะ แกจะต้องทำตัวแบบแอ๊บบ้าง ทำตัวแบบไม่รู้ไม่ชี้บ้าง ผู้ชายอ่ะชอบแบบนั้น ไว้วันหลังนะ ฉันจะสอนเคล็ดลับให้
โอเค
เออหนูมอไซค์ไหมลูก
โห สภาพไม่ไปอะค่ะลุง
ใช่ ไม่ไปหรอกค่ะ รถนี่ลามั่งไหมเนี่ย คนขับก็แก่แก่ เชิญลุงอ่ะ รอลูกค้าคนอื่นไปเถอะค่ะไปเถอะ
โอ้ย ไม่มีลูกค้าเลย
เฮ้ย แกดูนี่ดิ ไก่ทอดเกาหลีร้านเนี้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
โหน่ากินจริงๆด้วยอะที่ไหนอะ
เดี๋ยวเช็คแป๊บนะว่าอยู่แถวไหน โอ้ย ไกลว่ะ ห่างจากนี่จะเป็นสิบสิบโลเลยอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
โอ้โห สิบโลงั้นพักก่อน พักก่อนพักก่อน
เฮ้ย
อืม
ฉันว่าฉันคิดอะไรออกแล้วแหละ
อะไรเหรอ อืม เข้าใจแล้ว
ลุง ลุง
เรียกเรียกลุงใช่ไหม
ลุงลุงนั่นแหละ อืม
มีอะไรเหรอแม่หนู
ลุงเป็นวินมอเตอร์ไซค์ใช่ปะ หนูจะจ้างลุงให้ไปซื้อของให้หน่อยอะ
เออแต่เดี๋ยวลุงจะต้องรีบเข้าวินนะหนูพอดีลุงแค่แวะมาซื้อน้ำเฉย
แหมลุงแป๊บเดียวเองนะ ไปซื้อให้หน่อย เดี๋ยวหนูจ่ายค่าส่งให้
ใช่ลุงเนี่ยไปรับลูกค้าก็เหนื่อยเปล่าๆไปซื้อของให้พวกหนูอ่ะดีกว่าตั้งเยอะได้เงินเยอะกว่า แล้วจะมายืนคิดทำไมเนี่ยลุงรับรับไปเถอะนะ รายได้ก็ดี
ๆอ่ะ โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลุงไปซื้อให้ก็ได้ ว่าแต่จะให้ลุงซื้ออะไรล่ะ
นี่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  นี่ไก่ทอดเกาหลีร้านนี้เลยนะลุง ห้ามผิดร้านเลยนะลุง
โหแต่ร้านนี้มันอยู่ไกลมากเลยนะหนู
โอ้ยลุงไก่ก็ดีแล้วไงจะได้ได้ค่าส่งเยอะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวลุงไปซื้อให้แล้วค่าซื้อของล่ะ
ก็ ลุงออกไปก่อนก็ได้น่ะไม่กี่บาทหรอกก็เดี๋ยวกลับมาก็ค่อยรวมค่าส่งแล้วเดี๋ยวหนูจ่ายให้เนาะ
ใช่เพราะว่าพวกหนูเนี่ยก็เพิ่งรู้จักลุงครั้งแรกถ้าลุงเอาเงินพวกหนูไปแล้วก็หายไปเลยเนี่ยหนูจะทำยังไงคะ
งั้นก็ได้เดี๋ยวลุงรีบไปซื้อให้แล้วกันนะ
โอ้ย ดูดิน่ากินมากเลยอ่ะ
อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยังไม่มาอีกอ่ะช้าจังเลยอ่ะตะลุงนั่นน่ะ
อืมเออพี่โป๋
หึ
พี่โป๋ลืมไปเอาเค้กที่สั่งให้พี่ดีมเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเออว่า ลืมซะสนิทเลยอ่ะทำไงดีวะเนี่ยไกลด้วยอ่ะ
ก็ว่าอยู่แต่จะไปยากอะไรเดี๋ยวลุงเขามาส่งไก่นะพี่โป๋ก็ให้ไปเอาเค้กสิ
เออว่าฉลาดนะเราเนี่ย
อาหารที่หนูสั่งมาแล้วจ้ะ ขอโทษทีนะที่มาช้าเนี่ยพอดีร้านมันไกลมากแล้วรถมันก็ติดด้วย
ไม่น่าล่ะช้าเลยลุง อ่ะนี่ค่าไก่
ขอบใจจ้ะ แล้วค่าส่งลุงล่ะ
เออลุงคะค่าส่งเนี่ยเดี๋ยวหนูจะให้ทีเดียวเลยนะคืองี้เดี๋ยวหนูจะให้ลุงอะไปเอาเค้กที่นู่นร้านตรงนู้นแล้วก็จะให้ค่าส่งทีเดียวเดี๋ยวค่อยเอา
ลุงน่าจะไม่สะดวกแล้วล่ะหนูพอดีเมื่อกี้ที่ลุงไปซื้อของให้หนูเนี่ยรถลุงมันก็เกิดความร้อน แล้วนี่ลุงก็กลัวรถมันจะเสียเพราะรถลุงมีปัญหาอยู่
แหมลุงแป๊บเดียวเองไปเอาให้หนูหน่อยนะเดี๋ยวหนูจ่ายค่าส่งให้เพิ่ม รถลุงอะกลับมาค่อยซ่อมก็ได้มั้ง เอาจริงๆอะนะลุงตอนแรกหนูก็ตั้งใจจะไปเอาเองเนี่ยแหละแต่ คือตอนนี้หนูรู้สึกมึนหัวมากเลยอะ ยังไงลุงช่วยไปเอาให้หนูหน่อยนะคะ
ใช่ลุงลุงคิดดีๆนะพวกหนูเนี่ยแค่ให้ลุงไปเอาของให้เองแล้วถ้าลุงช่วยพวกหนูเนี่ยลุงก็ได้บุญนะได้ทั้งเงินได้ทั้งบุญลุงจะไม่ไปจริงๆหรอ
โอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวลุงไปเอาให้ก็ได้แล้ว ร้านอยู่ที่ไหนล่ะ
ร้านบางรักเบเกอรี่อะค่ะลุงรู้จักไหม
อ๋อรู้จัก ถ้างั้นเดี๋ยวลุงไปซื้อให้แล้วกันนะ
ปวดหัวเหรอ เงิน
เฮ้ยแก เงินสดฉันหมดแล้วอะแกมีเงินสดปะ
อ้าวพี่โบไม่มีไม่ได้เอามาเลยมีแค่จ่ายค่าน้ำในร้านเนี่ย
เฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ยยังไม่ได้จ่ายค่าส่งกับค่าเค้กตะลุงนั่นเลยอะ
เวรกรรมทำไงอะทีเนี้ย
ทำไงดีวะ อ๋อ คิดออกแล้ว ยังไงอะ
ขนมเค้กที่สั่งได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณนะคะลุง เออลุงคะ พอดีว่าหนูลืมซื้อของอีกอย่างเนื้อค่ะ แต่อยู่ใกล้ๆนี่เอง ลุงช่วยไปซื้อหน่อยนะ
ฮะ ไปอีกแล้วเหรอ
อืม ใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวลุงกลับมานะ หนูจะติปลุงงามๆเลยนะ
พี่โป๋ พี่นี่สุดยอดจริงๆเลย
ฉลาดไหมล่ะอย่ามาพูดมากเลย รีบไปเถอะ จ่ายตังค์ด้วย
เจ๊ ค่าน้ำ
ไปเร็ว
เออเจ๊ขอโทษนะครับ ผู้หญิงสองคนที่นั่งตรงนี้ไปไหนแล้วครับ
โอ้อีไปตั้งนานแล้ว
อ๋อ ขอบคุณนะครับ
อืม
ดีมคะดีม ดีมเปิดให้ผมหน่อยค่ะ
จ้า อ้าวมากันแล้วเหรอ
สุขสันต์วันเกิดนะคะที่รัก
โห
นี่ลูกไม้กับพี่โป๋ซื้อเค้กวันเกิดมาให้พี่ดีมด้วย
อ๋อเหรอเฮ้ยขอบใจนะไปเดี๋ยวไปนั่งข้างในกันดีกว่ามา
ดีมผมขอให้ดีมมีความสุขมากๆนะคะ
หืม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
อืมขอบใจนะ
อืม
เออโป๋นี่นี่นี่ เฮ้ย ดิมมีของขวัญให้โป๋ด้วยอืม
จริงอ่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะดีม
จ้ะ
โอ้ยทำไมพี่ดีมน่ารักจังเลยอ่ะขนาดวันเกิดพี่ดีมเองนะเนี่ยพี่ดีมยังมีของขวัญให้พี่โป๋เลยอ่ะ
เฮ้ยพี่อะไม่ถือสาเรื่องนั้นหรอก พี่ขอแค่คนรักของพี่อะมีความสุขในวันเกิดพี่ก็พอ
โอ้ย หลุดออกมาจากซีรีส์เกาหลีมาเนี่ยอบอุ่นมากเลยอ่ะ
เรานี่เวอร์เฮ้ยสงสัยพ่อพี่มาแล้วอะเดี๋ยวไปเปิดประตูพ่อก่อนนะ
อืม พี่โป๋โชคดีมากเลยอ่ะ
อ้าวมาแล้วเหรอพ่อมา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 
เอ้ยโทษทีนะลูกที่พ่อมาช้านะ
เฮ้ยไม่เป็นไรพ่อนี่นี่นี่แฟนผมอ่ะเขานั่งอยู่ข้างในผมอยากให้พ่อนะเจอแฟนผมมากเลยนะ
เอ้าเหรอแล้วทำไมแกไม่บอกพ่อก่อนพ่อไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแฟนผมเป็นคนง่ายๆสบายๆอีกอย่างนะเขาใจดีมากเลยนะพ่อ
อ๋อเออเออนี่ลูก ของขวัญวันเกิด สุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ
โอ้พ่อ
พอไม่รู้จะซื้ออะไรให้แกอีกอย่างตังค์ก็ไม่ค่อยมีด้วย
<laughs> ผมคิดชีวิตร่ำรวย <laughs> โอเคขอบคุณครับที่หลังพ่อไม่ต้องก็ได้นะไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่า ทุกคน นี่พ่อพี่เองนะพ่อครับอันนี้โป๋แฟนผมส่วนเนี่ยลูกไม้น้องสาวโป๋ครับ
นี่เธอสองคนนี่เอง
เออ คุณลุงคะหนูต้องขอโทษคุณลุงด้วยนะคะเรื่องที่เกิดขึ้นมันน่าจะเป็นความเข้าใจผิดอะค่ะ
เออใช่ค่ะถ้าพวกหนูรู้ว่าเป็นคุณลุงเป็นพ่อของพี่ดีมอะ พวกหนูไม่ทำแบบนั้นแน่นอนค่ะแต่ทำไมคุณลุงถึงมาขับวินอะคะลูกคุณลุงก็ดูท่าทางพอมีพอกินนี่คะ
ขับวินแล้วยังไงวะลูกไม้ ฮะ ถึงพ่อพี่จะขับวินนะเว้ยเขาก็มีเงินเลี้ยงพี่มาจนถึงทุกวันนี้ ทำไมต้องดูถูกอาชีพพ่อพี่ด้วยวะ
เออดีมดีมอย่าไปถือสาคำพูดลูกไม้เลยคือน้องมันยังเด็กอะปกขอโทษแทนลูกไม้ด้วยนะดีมนะ
นี่ลุงว่า พวกหนูสองคนเนี่ยก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ
อะไรกันพ่อ
เฮ้ย ฉันว่าฉันคิดอะไรออกแล้วแหละลุง หนูจะจ้างลุงให้ไปซื้อของให้หน่อยอะ
เออแต่เดี๋ยวลุงจะต้องรีบเข้าวินน่ะหนู
แหมลุงแป๊บเดียวเองนะไปซื้อให้หน่อย
พี่ฝนลืมไปเอาเค้กที่สั่งให้พี่ดีมเปล่าอะ
เฮ้ยเออว่า
จะไปยากอะไรเดี๋ยวลุงเขามาส่งไก่นะพี่โป๋ก็ให้ไปเอาเค้กสิ
เออลุงคะพอดีว่าหนูลืมซื้อของอีกอย่างนึงอะค่ะแต่อยู่ใกล้ๆนี่เองลุงช่วยไปซื้อหน่อยนะ
พี่โป๋ พี่นี่สุดยอดจริงๆเลย
ฉลาดไหมล่ะอย่ามาพูดมากเลยรีบไปเถอะ
ผมไม่คิดเลยนะเว้ย ว่าพวกคุณจะเป็นคนแบบเนี้ย
ดีมโปขอโทษเออเอาแบบนี้ไหมเดี๋ยวโปให้เงินพ่อดีมก็ได้นะ
ไม่ต้อง นี่ นี่คุณคิดว่าเงินของคุณมันสำคัญกับพ่อผมมากนะเหรอ ฮะ ถึงวันเนี้ย คนที่โดนทำแบบเนี้ยมันจะไม่ใช่พ่อผม แต่การที่คุณทำแบบเนี้ยคุณมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าวะ ผมไม่อยากเชื่อนะเว้ยโป๋ว่าคุณจะเป็นคนแบบเนี้ย
เออพี่ดีม ทุกคนก็เคยทำผิดนะพี่ดีมยกโทษให้พี่โป๋เถอะนะพี่ดีมไม่รักพี่โป๋หรอ
รัก พี่รักโป๋ แต่พี่รักพ่อพี่มากกว่าวะ คนที่ไม่เคารพคนอื่นแบบเนี้ย พี่รับไม่ได้วะ ออกไปจากบ้านไม่ได้ละ
ดีมเรารักกันมาตั้งสองปีอะ ดีมจะให้ปัญหาแค่นี้มาทำให้เราเลิกกันหรอ
ถึงมันจะเป็นปัญหาเล็กน้อยสำหรับคุณนะ แต่มันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผม แล้วผมก็รักคุณมานาน จนมองไม่เห็นเลยว่าคุณมีนิสัยแบบเนี้ย เชิญคุณออกจากบ้านผมได้แล้วไป
ดีม
ไปดิ พ่อครับ ผม ขอโทษนะครับพ่อที่ เป็นตัวการที่ทำให้พ่อต้องเจอแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากหรอก คิดซะว่าเป็นโชคดีของแก นี่ถ้าวันนี้เนี่ยเราไม่เจอเรื่องแบบนี้เนี่ย แกก็ไม่รู้หรอกว่า แฟนแกเนี่ยเป็นคนยังไง จริงไหม
ก็จริงนะพ่อ
คิดมากสุขสันต์วันเกิด กินเค้กไหม หรือว่าไม่อยากกิน
อ่ะ กินก็ได้นี่มีมีดอยู่นี่นะ
กินเยอะๆอ้วนนะเนี่ย
เดี๋ยวผมตัดให้
<laughs>